เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจัดรถคลาสสิกมาให้ชมอีกหนึ่งลำนะฮะ เพิ่งเข้ามาใหม่แบบสดๆ ร้อนๆเลย เป็นเจ้า GPX Legend สองร้อย นั่นเองครับลูกค้า และความพิเศษของคันนี้ก็คือตัวนี้นะลูกค้าเป็นตัวล้อแม็กนั่นเองครับลูกค้าเป็นตัวรุ่นสุดท้ายของ Legend สองร้อย เลย มีของแต่งมาให้รอบคันสวยๆ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยนะครับผม ชุดสีตัวรถนะลูกค้าเป็นสีเหลืองตัดดำนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองร้อยซีซีครับลูกค้าเป็นระบบคาบูเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยคันนี้ได้ท่อเดิมมานะฮะทำท้ายมาให้ใหม่บางโคนหลังแบบสวยๆแบบนี้เลยเบาะก็เป็นเบาะแต่งมาให้ครับลูกค้ามีชุดแฮนด์แต่งมาให้พร้อมตุ๊กตานะฮะปลอกแฮนด์แต่งนะครับผมแล้วก็นี่เลยกระจกติดปลายแฮนด์นะครับผมมีการ์ดกันไฟหน้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมีครอบไฟเลี้ยวสวยๆทั้งหน้าและหลังเลยนะครับลูกค้าคันนี้ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้งานนะฮะรถสวยๆพร้อมขับขี่ใช้งานครับลูกค้าใครหา Legend สองร้อย อยู่แต่งจัดทรงให้เรียบร้อยแบบนี้รีบมาจัดกันได้เลยเหลือแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นครับลูกค้าเครื่องยนต์ฝั่งนี้สวยใสมากๆนะทางร้านทำการเก็บงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับขับขี่ได้อย่างสบายใจได้เลยโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลยครับระบบไฟติดครบครับทางร้านตรวจเช็ค service เป็นที่เรียบร้อยนะลูกค้าใครหาอยู่รีบมาจัดได้เลยนะมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยเจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรเพียงเท่านั้นเองนะครับ โหสตาร์ทง่ายมากเครื่องดีนิ่มๆเลยนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้เลยระบบไฟก็ติดครบตามนี้เลยนะฮะหากใครสนใจครับลูกค้ารีบมาจัดกันได้เลยกับเจ้า GPX Legend สองร้อย ครับผมเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วครับลูกค้าหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันครับ